การวัดแสงนะครับจริงๆเนี่ยถ้าให้แม่นนะครับเราสามารถเข้าไปวัดแสงใกล้ๆนะครับโดยวัดแสงจากจุดสนใจโดยเฉพาะถ้าเกิดจุดสนใจนั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นสีขาวกับสีดำแต่ถ้าเป็นสีขาวสีดำเราก็สามารถปรับแต่งแสงได้นะครับนี้การวัดแสงเราก็ไม่จำเป็นจะต้องวัดจากจุดสนใจโดยตรงก็ได้เราสามารถวัดจากจุดข้างๆที่ได้รับแสงเท่ากันเช่นสมมุติว่าเราถ่ายตุ๊กตาซึ่งเป็นสีขาวด้านข้างเป็นต้นไม้สีเขียวเราอาจจะวัดแสงจากตัวสีเขียวก็ได้นะครับแล้วเอาค่านั้นเนี่ยมาถ่ายตุ๊กตาก็ได้เหมือนกันนะครับ ในการถ่ายภาพบุคคลนะครับสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือการวัดแสงจากใบหน้าฮะโดยที่คนไทยเนี่ยมันจะมีผิวโทนกลางๆนะไม่ขาวไม่ดำมากเราอาจจะวัดแสงเฉพาะจุดที่ใบหน้าเป็นหลักนะฮะแต่ถ้าวัดแสงได้ไม่ใกล้มากพอเนี่ยหรือมีส่วนอื่นๆเข้ามากวนนะครับ หากใช้เลนส์ซูมเนี่ยเราสามารถซูมเข้าไปใกล้ๆหรือเดินเข้าไปใกล้ๆเพื่อวัดแสงได้นะครับก็ทำให้การวัดแสงเนี่ยมันมีความแม่นยำมากขึ้น ในการถ่ายภาพอื่นๆก็เช่นกันนะครับเราสามารถที่จะซูมภาพเข้าไปใกล้ๆเพื่อวัดแสงได้โดยมีข้อแม้ว่าให้วัดแสงแนวเดียวกับแนวที่เราจะถ่ายภาพนะครับ อย่างอย่าไปแบบออกซ้ายหรือออกขวาเพราะว่าถ้าเป็นวัตถุผิวมันเนี่ยการซ้อนแสงของวัตถุแต่ละมุมมันจะไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเราอยู่ในระบบออโต้เนี่ยพอเราซูมเข้าออกเนี่ยค่าแสงมันจะเปลี่ยนทันทีนะครับเราจะต้องล็อกค่าแสงเอาไว้โดยการกดปุ่ม เอ อี ล็อกค้างไว้ค่าแสงเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนตามเวลาที่เราซูมเข้าซูมออก ข้อควรระวังในการใช้วิธีการซูมวัดแสงเนี่ยก็คือเวลาที่เราซูมนะครับช่องรับแสงต้องอยู่ที่เดิม ถ้าสมมุติเราซูมไปช่องรับแสงเป็น สามจุดห้า พอถึงเวลาเราซูมกลับมาช่องรับแสงเป็น ห้าจุดหก เนี่ยค่าแสงมันจะไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูว่าเลนส์เราเนี่ยค่าช่องรับแสงที่คงที่นะครับมันมีค่าเท่าไหร่เช่นสมมุติว่าช่องรับแสงเราเป็น สามจุดห้า ห้าจุดหก อันนี้ต้องไปวัดแสงที่ ห้าจุดหก นะครับใช้ สามจุดห้า ไม่ได้เพราะมันจะเปิดรับแสงไม่ได้นะครับก็เป็นข้อควรระวังเล็กน้อยเท่านั้นเองในการใช้เลนส์ซูม ในการวัดแสง